วันนี้เราจะมาสรุปรัฐบาลแล้วนะครับ <coughs> ตอนแรกว่าจะไลฟ์วันเสาร์ ไปดูปฏิทินเฮ้ยวันเสาร์วันพระไลฟ์ไม่ได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ2แชร์นะครับใครแชร์ได้แชร์ให้ด้วย นะครับ1แชร์2แชร์ฝากเป็นเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วกด1นะครับใครแชร์ได้แชร์ให้ด้วยครับวันจันทร์นี้รัฐบาลออกแล้วนะครับ ก็ เลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ เลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะครับ ผมให้ไปแล้ววันนั้นเดี๋ยวผมย้อนก่อน ให้อีกรอบหนึ่ง <coughs> อันนี้คือของรอบที่แล้ว0 1 2 3นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรอบที่ปล่อยไปแล้วนะครับ7 3 2แล้วก็5มาตัวหนึ่งสวัสดี275คนดูนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครดูไม่ทันใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์1แชร์2แชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วกดเลข1เปิดการมองเห็นมานะครับ รัฐบาลงวดนี้นะ เลขกำลังวันมี9มี3มี7นะครับเลขออกวันจันทร์ รอบนี้ไม่น่าเบิ้ลแล้วนะครับ เพ <coughs> ราะว่าเลขออกวันจันทร์ไม่น่าจะเบิ้ล แต่ถ้าเบิ้ลมารอบนี้77เลยตัวเดียวโดดๆไปนะ77ตัวเดียวสวัสดี290คนดูนะผมไม่ไลฟ์นานนะหิวเข่า <laughs> สิไปหากินเข่าแล้วสวัสดี290คนดูสวัสดีใครเข้ามาแล้วกด1เพื่อเปิดการมองเห็นจะพูดแล้วนะครับรัฐบาลงวดนี้นะ ให้เด่น ตรงใจใครหรือเปล่านะรัฐบาลงวดนี้นะ งวดที่แล้วนะผลงานได้02นะครับ0220งวดนี้0จะมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่รอบนี้ไม่น่าจะเบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลแล้วเพราะเลขออกวันจันทร์นะ คิดว่าเข้าอีกแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะหรือเปล่านะครับมั่นใจว่าเข้า แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะอีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ให้เลขแค่6ตัวนะครับแล้วก็กันเบิ้ลให้77ตัวหนึ่งนะครับ อาจจะปังอีกก็ได้มาประเทศเราสวัสดี งวดนี้รัฐบาลนะให้เด่นบอกไปแล้วนะเด่น7กับเด่น2ใครชอบ7พิมพ์7ใครชอบ2พิมพ์2มางวดนี้ไม่7ก็2จะต้องโผล่มาให้แม่ๆเห็นแน่นอน1ตัวสำหรับเลขรัฐบาลวันที่16ตุลา นะครับที่จะออกวันจันทร์นี้ ขอชุดเมื่อกี้ให้ไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับหาก่อน วันนี้จะปล่อยชุดเต็มครับมีแค่6ตัวครับแล้วก็มีเบิ้ลตัวหนึ่งก็คือ77นี่อันนี้คือ สูตรนี้คือแม่นมากบอกเลยนะครับรอบที่แล้วก็เข้า02นะครับ รอบนี้สายด่วนน่าจะไลฟ์อยู่ที่ลาวนะครับ นี่ครับ7325มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนจะมา7325นะครับมา1ตัวงวดนี้รัฐบาลให้เด่น7กับ2ไม่แน่อาจจะมา72เนี่ยแหละไม่รู้ครับชอบเหมือนกันนะชอบมากเลยสำหรับงวดนี้ชอบ72นะ ชอบอยู่นะครับบอกแล้วนะบอกชัดเจนแล้วนะระวังเลขอั้นนะ ให้เด่น7กับ2ระวังนะอาจจะมา7กับ72เนี่ยอาจจะมา72สวัสดี370คนดู งวดนี้รัฐบาลเด่น7กับ2อย่างที่ผมบอกไปแล้วงวดนี้ผมฟันที่7แล้วถ้าตัวเจาะมา ดูย้อนหลังเอานะเจ็บคอด้วยนะครับถ้าลูกงวดนี้รัฐบาลนะครับ คนขึ้นมาแหละแต่ว่า ผมไม่มีเสียงแล้วพรุ่งนี้ต้องไล่ลาวอีกนะครับ แหบเสียงแหบ <laughs> ใช้พลังเยอะเสียงแหบ หิวข้าวด้วยครับ รัฐบาลงวดนี้เด่น7กับ2นะฟัน7นะครับงวดนี้ถ้า7มาให้75ตัวเจาะตัวแรกนะเป็น7557นะกลับด้วย7557นะตัวที่2จะเป็น07แล้วก็70ส่วนถ้า2มางวดนี้นะให้25นะครับ2552แล้วก็2772ก็คือเป็นตัวจับตัวเด่นเลยนะครับส่วน ตัวอัดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับส่วน3ตัวงวดนี้ให้029นะครับแล้วก็907พร้อมยังใครพร้อมแล้วกดเลข1มาผมให้แคปแล้ว ผมจะไปหากินข้าวแล้ว ใครพร้อมเอารัฐบาลแล้วกดเลข1มาครับ1มารัวๆใครยังไม่กดไลค์กดแชร์รีบกดใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับ เพื่อไม่เสียเวลากดเลข1มาแล้วให้ดูลอตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะผมไล่ไปแล้วรอบหนึ่งงวดนี้รัฐบาลก็คือผมชอบ7ผมชอบ7ก็จะมี70 79 72 770 777แล้วก็75แล้วก็27นะครับที่ผมชอบกด1ขึ้นมาเลยครับกด1ขึ้นมา เน็ตไม่ค่อยดีครับเพราะไม่ได้อยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศนอก1ครับกด1ขึ้นมา ให้แคปแล้ว จะ400คนดูแล้วใครดูไม่ทันแม่ดูย้อนหลังเอานะไลฟ์นี้ผมไม่ลบคลิป ฝากกดเลยฝากกดแชร์ด้วยนะครับคนอื่นจะได้เห็นนะครับ วันนี้7กับ2ครับตัวไหนจะเข้า <coughs> ต้องเข้าอ่ะไม่7ก็2วันนี้มาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจาะโดนหรือเปล่านะครับ ปล่อยแล้ว เพราะว่า กระตุก อ้าวงวดนี้รัฐบาล โอ้ยเครื่องร้อน งวดนี้รัฐบาลนะเด่น7กับ2นะครับ เม็ดเดียวให้729นะเอาไปตัดเล่นเอานะ729ตัดเล่น72 79แล้วก็29อัดหนักๆไปเลยนะครับที่2997ฟังดีๆนะงวดที่แล้วก็บอกตัวชอบนะงวดนี้ชอบ29 97แล้วก็27นะครับ2997แล้วก็27นะครับโอเคนะใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะมันค้างนะมันร้อนโทรศัพท์มันร้อนโอเคขอให้เฮงคอยรวยขอมีโชคมีลาภลงกับสีมงคลรอบนี้สีส้มนะครับสวัสดี